นี่คือเกมห้ามกินเยลลี่พิษนะคะทุกคน เยลลี่เดี๋ยวไม่เป็นอะไรนะ แต่เราจะติ๊กต่างว่ามีเยลลี่พิษอยู่ในกองนี้นะคะ ทั้งหมดสองอันด้วยกัน เดี๋ยวมาดูว่าใครจะพลาดกิน <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นพี่ลองหันหน้าไป
แอบปิดตาปิดตา
โอเค ตามพี่ป๊อป
อันนี้อันนี้
ใครเริ่มก่อนไปชุบตายยิงชุบ <laughs> เริ่มก่อน
อ่า
เฮ้ย
อันนี้
ปลอดภัย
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 เอ้ย
เป็นในใจพี่ป๊อปแบบพิษเหรอสีฟ้าชัวร์เลยไม่เรียกฟ้า นี่
ปลอดภัย
อย่าค้างนานด้วย
<laughs> อยากได้สีที่อยากกินกันสีแดง
ปลอดภัย
อืมเฮ้ยต้องเพิ่มเป็นสองอันแล้ว
สองอันเหรอ
เออเพิ่มเป็นสองอัน
เอาคู่นี้แล้วกัน
ปลอดภัย สีแดงกับสีแดง
อืม ปลอดภัย
อืม
อันนี้ดูสีแบบพิษมากอะดูสีเหมือนวางยา เถื่อเม็ดเห็นไหมต้มต้มต้ม
โดนแน่โดนแน่ปลอดภัย นี่สีเลือด
อืม
เออมันดูแบบ ต้องการความเจ็บปวดแล้วก็สีที่แป้งบอกว่าอันตรายอ๋อ
ปลอดภั
เออ
ยดูว่าเสี่ยงไอ้เขียวขี้บ้า
จะเป็นสีที่เหลือน้อยก็ได้
น้ำตาล
ปลอดภัย
ปลอดภัย เสียว ปลอดภัยต่อไปสามเม็ดตอนนี้สีที่แบบว่าแจ่มๆมันเหลือน้อยละ
อืม
เหลืองนี่ลายทาง
เพิ่งสังเกตนะ
ว่ามันมีเขียว
เด่น
เหลืองนี่ เฮ้ย
เอ้ย
มันยิ้มอะ
เอ้ยกินเข้าไปเลย ปลอดภัย
ไอ้เขียวฟ้า
เอ้ ย
เขียวฟ้าเนี่ย
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
ติดพิษ นี่เม็ดนี้เลยเม็ดนี้เลย ไอ้ไอ้โอโอเวอร์ โอเวอร์ พี่บอมจะเลยเลยพี่ของพี่บอมไปไหน
เม็ดนี้
จริงเหรอ
อัพ
และนี่ก็เป็น challenge ตลกๆนะคะ ที่เรามาเล่นกันนะเยลลี่เนี่ยไม่มีพิษเลยนะคะเราแค่ซื้อต่างขึ้นมาเองเนาะลองไปเล่นกันดูนะสนุกมากๆ